ถึงเวลารถกระหน่ำ
กับ Mazda Test Drive สองพันยี่สิบสาม
วันนี้เรามีรถ test drive ลดราคาพิเศษสำหรับลูกค้า
ส่วนลดเป็นแสนมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยครับ
คันแรก Mazda สอง ซีดาน ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้ลดไปเลย หนึ่งแสนสามหมื่น บาท คันที่สอง ใหม่มาก Mazda สอง Sport Black Roof ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เอาไปเลยส่วนลด แปดหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมา Mazda สอง S Leather ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
สำหรับคันนี้ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี ซีดาน ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วน ส่วนลดพิเศษ ส่วนลด สองแสน บาทครับผม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอส ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำว่าโหดแล้ว ส่วนลดโหดกว่า สองแสน บาท รับไปเลยครับ และคันสุดท้ายพบกับ Mazda บี ที ห้าสิบ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้รับไปเลยกับส่วนลด
สองแสนห้าหมื่น บาท
อ้าว แย่งพูดซะงั้น
และทั้งหมดนี้คือความพิเศษของรถ Mazda Test Drive จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
สนใจติดต่อ
ศูนย์ หก สาม แปด แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า เซลล์หุ่นหมี
เบอร์ผมด้วย เบอร์ผมด้วย โอ้โห ไม่ได้โปรโมทเลย ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า แปด เก้า สอง หก สอง เซลล์สองครับผม
ชมรถได้ที่โชว์รูมมิตซูเอเบิลแจ้งวัฒนะ โอเคครับ
มีมีอะไรในใจกับน้องหรือเปล่า
ไม่มี